โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมนะครับผมรวมชุดราตรีนะครับสุดฮิตเนาะก็ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวันแรกนะครับผมใช้โทเค็นสากลได้ด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะมาแบบไหนแล้วก็จะหมดเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันกันเลยดีกว่าครับผม โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมชาว Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคนซึ่งวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมเอ่อชุดราตรีนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรานะครับผมเข้าไปดูกันดีกว่านะทุกคนก็ก่อนไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะทุกคน สำหรับกิจกรรมวันนี้นะทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผม รวมชุดราตรีนะครับผมสุดฮิตเนาะก็ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวันแรกเท่านั้นนะครับทุกคนก็ นี่โอเคโทเค็นสากลนะครับทุกคน ใช้โทเค็นสากลได้นะครับทุกคน แล้วก็นะครับผมจะมีกิจกรรมนี้นะผมจะมาตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนนะครับทุกคนถึงสิบหกมิถุนายนนะครับทุกคนก็ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าครับทุกคน ก็กิจกรรมแล้วผมจะมาในรูปแบบของ Lucky Royale นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นตู้นะครับผมตู้หมุน Lucky Royale นั่นเองนะทุกคนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคนะครับผมก็ตอนนี้พี่มีอยู่กี่เพชรวะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ใส่ตัวเลขไว้ก่อนเนี่ยครับผมจะได้แบบ เออรู้ว่าหมดกี่เพชรนะครับทุกคนสองหนึ่งสองหกนะครับทุกคน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เพชรนะครับทุกคนก็จะสามารถแลกได้นั่นเองนะทุกคนก็ สำหรับชุดขาวเสื้อขาวอ่าเสื้อนี้นะทุกคนก็จะเป็นสามร้อยยี่สิบเก้าโทเค็นนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นสองร้อยสิบเก้าโทเค็นนะครับ ส่วนชุดเอ่อ ไหน วิกตอเรียนเหรอไอชุดนี้นะทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับทุกคน ชุดนี้หนึ่งเจ็ดเก้านะครับแล้วก็ชุดกระดูกนะครับทุกคนกระดูกก็หนึ่งเจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ จะมีชุด ไหนอีก เอ่อ ชุดนี้หนึ่งห้าเก้านะครับทุกคนแล้วก็ ชุดใหม่ล่าสุดอันนี้จะเป็นเก้าสิบเก้าโทเค็นนะครับทุกคนก็ตามนั้นเนาะทุกคน โอเคแต่ว่าชุดอื่นๆพี่มีหมดแล้วนะครับทุกคนชุด แบบพวกนี้นะพี่มีหมดแล้วนะทุกคน ชุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่แบบเออมีหมดแล้วนะทุกคนเฮ้ยอันนี้เสื้อขาวเสื้อดำนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าโทเค็นนะครับทุกคน นี่เสื้อดำนี้นะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าครับทุกคนใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะ โอเคมาครับผมก็เดี๋ยวพี่วันนี้พี่จะจัดเป็นแค่นี้ละกันนะทุกคนพี่จะ ชุดผู้หญิงนะทุกคนเพราะว่าของชุดผู้ชายพี่มีหมดแล้วนะครับ เอาอันนี้ดีกว่าเก้าสิบเก้าโทเค็น มาดูกันว่าจะหมดสักกี่เพชรครับผม มา จัดเลยครับผม โอเคมาครับทุกคนนี่ ได้สิบโทเค็นนะครับทุกคน ตึม ไปไปกันเรื่อยๆครับผม เก้าโทเค็นครับผม ได้ทีละเก้าโทเค็นทีละสิบโทเค็นนะหมุนสิบรอบก็ได้เก้าสิบโทเค็นแล้วมั้ง เออประมาณเฉลี่ยเฮ้ยได้อะไรอ่ะ อุ้ย ได้เสื้อครับทุกคนเชดเอาเรื่อง ไว้รอบนี้ได้สิบสี่อันนะครับทุกคน เออ ก็คือ ปึ้ง มันเป็นส่วนลดนะครับน้องๆ โอเคไปกันต่อครับผม น้องๆหมดกันกี่เพจคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เริ่มต้นแค่ สิบสอง บาท โคตรถูกทุกคน และยังมีแพ็คอื่นๆที่ลดราคาอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บไซต์ richman shop dot com หลังเติมมีใช้เป็นส่วนลดได้อีก หรือจะเติมออนไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าน้องๆสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
น้องๆชอบชุดไหนนะผมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะน้องๆก็ นะโอเคไปกันต่อครับผม โอเคครับผมไปกันต่อครับยี่สิบ ตอนนี้บวกมาอีกเก้าโทเค็นนะครับน้องๆฮะ นี่ฮะ สิบสองโทเค็นครับผม ยังไงครับทุกคนตอนนี้อุ้ยได้อะไรเลยอีกแล้วอ่ะทุกคน อุ้ยได้ชุดแจ็คเก็ตผู้หญิงดำทุกคนเอ้ยเอาเรื่องอ่ะทุกคนตอนนี้พี่ขาดอยู่อีก เอ่อห้าโทเค็นนะครับทุกคนก็หมุนอีก หกสิบเพชรไปเลยครับทุกคนขี้เกียจหมุนทีละ ขี้เกียจหมุนทีละอันนะครับทุกคน <laughs> เออนะครับมา โอเคหนึ่งร้อยสี่โทเค็นนะครับทุกคนมาได้แล้วทุกคน ก็เดี๋ยวพี่ไปแลกเลยแล้วกันเนาะแลกเป็นชุดนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ได้มาแล้วนะผมเป็นชุดเดรสสีดำนะครับผมของผู้หญิงนะครับทุกคนก็น้องๆหมดกันกี่เพชรนะครับผมก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่จะไปใส่ชุดของผู้หญิงละกันนะครับ โอเคชุดผู้หญิงชุดผู้หญิงอยู่ไหน เอ้ยใส่ของเอาลูน่ามาใส่หรือเป็นเคลลี่ดีอะทุกคน อะเคลลี่แล้วกันนะทุกคนตึม โอเคใส่หัวก็จะเป็นหัวอันนี้นะทุกคน เนี่ยทุกคนใส่กับกางเกง อันนี้ก็ได้มั้งทุกคน เนาะแล้วก็หรือใส่กางเกงนี้ก็ได้มันเออกางเกงนี้มันจะไม่แลบ แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนถ้าเกิดไม่ใส่ กับเอ่อกางเกงที่มัน ไปใส่เป็น ไอ้กางเกงวัวก็ได้มั้งทุกคน อันนี้ไม่สวยครับทุกคนอันนี้ก็สวยอยู่นะทุกคนสีดำ ได้อยู่นะใส่กับของชุดนี้ เออหรือจะใส่เป็นวินเทอร์แลนด์นี่มันจะมีอันนี้ขึ้นมาหน่อย นี่ดูเป็นแบบ สปอร์ตขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยนะครับทุกคน นี่ฮะ เออ ชุดแมวนะฮะ เออไหนวะชุดไอเนี่ย ชุดทหารเรือผู้หญิงอะทุกคนเออใส่เป็นชุดนั้นก็ได้นะครับทุกคน อันนี้จะมีชุดแลบๆออกมาอันนี้ก็ได้นะทุกคน ก็สวยอยู่นะทุกคน พี่หาชุดไอชุดวัวไม่เจอว่ะทุกคน <coughs> กางเกงวัวทุกคนไม่ไม่เจอว่ะ น้องๆ อันนี้ก็ได้นะโชว์รอยสักเกตเก้เอาเรื่อง นี่ครับกางเกงวัวไปไม่สวย เป็นอันนี้ก็ได้ครับทุกคนตามนี้เลยนะทุกคน นี่เป็นไง ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนก็พี่หมดไปทั้งสิ้นกี่เพชรนะครับผมตอนนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก เพชรนะครับทุกคน หมดไปห้าร้อยสี่สิบเพชรนะครับทุกคนแล้วก็ได้ชุดอื่นมาอีกนะครับทุกคนก็ถือว่าคุ้มเลยนะทุกคน โอเคนะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับผมตอนนี้นะทุกคนทาง Free Fire นะผมได้อัปเดต อ่าระบบ Prime มาเรียบร้อยนะครับผมน้องๆอยู่ Prime level อะไรนะครับผมมันก็จะนี่ฮะ แต่ละเลเวลนะครับผมมันก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับผมตามนี้เลยนะครับที่เราทุกคนก็จะมีป้ายแบนเนอร์นะครับผมมีสัญลักษณ์นะครับตรงหน้าโปรไฟล์นะแล้วก็จะมีของขวัญนะทุกคน ในของขวัญนี้นะทุกคนของขวัญนี้ก็คือจะได้เพชรนะครับผมอ่าหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมแล้วก็จะมีอันนี้ เจ็ดวันแล้วก็จะมีปัดซักห้องนะครับทุกคนตามนั้นนะทุกคนแต่พี่ไปใส่บางคนเขาใส่แบบว่าเออวันแบบวันนี้เลยอะไรเงี้ยนะทุกคนแต่พี่ใส่วันเกิดไปละนะครับผม อืมนะครับผมแล้วก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆนะครับทุกคนยังไม่เปิดนะทุกคน อืม แล้วก็จะมีแล้วการแชร์ชุดนะครับผมแชร์ชุดในล็อบบี้นะครับผมสามารถแชร์ให้ได้นะครับผมแล้วก็ อ่านี้จะมีไอฟอร์นะครับผมแล้วก็จะมีท่าทาง ท่าทางเลเวลสี่นะครับนี่ มี อันนี้ก็จะมีชื่อผู้เล่นกรอบอ่ากรอบ ตรงนี้ อันนี้จะมีเป็นกรอบหน้าโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็จะมีเป็น อันนี้อ่ะน้องๆก็ลองดูกันนะมีการซื้อล่วงหน้าด้วยนะครับผมการซื้อล่วงหน้าก็คือเดี๋ยวพี่จะออกไปให้ดูนะครับทุกคน การซื้อล่วงหน้านะครับ ทุกคนแล้วก็อันนี้จะเป็นร้านจะมีร้านค้าพามด้วยนะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นแบนเนอร์สูงสุด แบนเนอร์นะครับผมอันนี้จะเป็นกรอบนะครับผมกรอบเลเวลแปดนะครับ ทุกคนตามนั้นนะครับ น้องๆอยู่เวลอะไรกันบ้างคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันเนาะทุกคนก็จะมีตารางคะแนนนะครับผมของเพื่อนอันนี้ตลอดกาลนะครับทุกคน อืม ประมาณนี้นะครับผมสิทธิพิเศษเยอะมากมายเลยนะครับผมแล้วก็จะมีร้านค้าพรามด้วยนะครับผมร้านค้าพรามก็จะมีนี่ชุด ไม่รู้มันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดน้องๆมีแล้วนะผมสามารถส่งให้เพื่อนได้นะครับ ทุกคนสามารถส่งให้เพื่อนได้นะทุกคน เออนะครับผมแต่ว่ามันส่งยังไงวะต้องเข้าไปอยู่ในอันนี้หรือเปล่าใน ในตี้หรือเปล่าครับผมถึงจะส่งได้นะครับ ทุกคน <coughs> จิ้งจอกแดงนะครับตอนนี้ก็ ประมาณนี้สามารถใช้ส่วนลดซื้อได้ด้วยอ่ะทุกคนคือดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนนี่ฮะสิทธิพิเศษก็จะเป็นนี่ครับเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ เห็นไหมทุกคน อ่าแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ นี่ มีสัญลักษณ์พรามนะครับ ทุกคนตามนั้นเลย มีกรอบโปรไฟล์นะครับ ผมมีหน้าโปรไฟล์อันนี้นะทุกคน นี่โอเค นะครับผมประมาณนี้นะครับ น้องๆยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะน้องก็ตามนั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะผมพี่ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ